สบายดี by tan สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า Hello everyone, welcome to my channel นะคะ คลิปนี้นะคะพอดีว่าป้าทันได้เดินทางกลับบ้านที่ อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์เนาะป้าทันก็เลยแวะทางตรงนี้พอดีเลยผ่านวังน้ำเขียว เจอภาพวัดแสงธรรมนะคะ ที่อยู่ อำเภอวังน้ำเขียวนะคะป้าทันก็เลย แวบเข้ามาดูนิดนึงค่ะว่ามันอยู่ไกลไหมปรากฏว่าเช็คจากถนนสายเมนหลักแล้วเข้าไปประมาณ ไม่ถึง1กิโลนะคะ2นาทีก็ถึงเลยค่ะนี่ป้าทันก็เลยจะพา วนดูรอบๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเวลาเข้าไปด้านในนะคะ แต่รู้แต่ว่าสวยมากๆเลยนะคะ ระหว่างที่รับชมป้าทันก็ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม โอ้โห
โอ้ยเขาได้ป่ะเนี่ย
ไม่ให้เข้าแน่ๆเลยถ่ายแค่ตรงนี้ก็พอ
เขาบ่ได้เขาก็ถ่ายแต่วนเอาเนาะ
อืม
เขาเข้าไปวนเอา
เขาไม่ให้เข้า
เขาไปเบิ่งไกลๆก่อนตรงนี้ก็มีทางเดียวอยู่นะ
หรือว่าเขาเปิดนะ อืมเขาให้เข้า
โอ้เขาไปได้อยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไปที่จอดรถไหนเขาบอกว่าไปที่จอดรถ
เขาไปเขาพ้น ไปที่ลานจอดรถ
ที่ไหน ลานจอดรถอยู่ตรงไหนอะ เขาจอดตรงนี้เขาถ่ายรูปซ้ำนี่ก็เอาวะนะเขา
เออถ่ายรูปไกลๆเอา
อืม
สวย สวยมาก
ห้ามกลับรถบริเวณนี้ มันมีรถมาถ่ายได้อยู่ดอกดูสิ ยืนถ่ายเอานั่นตรงที่จอดรถอยู่นู่นนะแล้วก็
ห้ามกลับรถบริเวณนี้
อืม แสดงว่า
พระมหาเจดีย์ศรีแสงธรรมวิสุทธิมงคล
นู่นนะลงจอดรถอะ
อ๋อกระบอกไกลลงจอดรถกระบอกไกล
ไปสิท้ายกับรถ
เข้าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะน่าจะเข้าได้อยู่ วัดป่าแสงธรรม ฟ้าเสียงรถ
ไม่ได้เข้าไปหรอกแต่สวยมาก นั่นแหละพระ เขาไม่ให้เข้าไปหรือเปล่าแล้วโต
จะไปทางโน้นดูดิ บริเวณว่าคุณมีคนเข้าไปได้อยู่คุณ
อืม
เข้าไปถ่ายรูปได้อยู่
แล้วรถไปจอดไหนกันนะ ตรงนี้ไม่เห็นมีใครจอดรถเลยแสดงว่าเขารถไปจอดไหนกัน
ก็ไม่ค่อยมีคนมา เรียกว่าเขายังไม่ได้เปิดให้เจ้าอาวาสนะยืนอยู่ไหน
อืม
โอ้คุณแบบเขาจะพัฒนาไปอีกหลายอยู่ปุ่นนะ นั่นน่ะลานจอดรถ พูดนะลานจอดรถ
อืม
คอยพัฒนา
อุ้ยมีที่ฮอจอดด้วยเนี่ย
มีฮอจอดด้วยเนี่ยเห็นปะ ลองขับรถกลับไปเบิ้ง
โอ้ยเขาไม่ให้เข้าไปหรอกนะโส
คุณน่ะลานจอดรถเขาอะปุ่นอะ
ตรงนี้มันไปได้ บอกไม่ให้เข้านะคะ จะดูบนฟุตบาทของฉันก่อน
ฟุตบาทกว้างอยู่นี่ ฟังนี่เหลือย่างไร
เขาไม่ให้เข้าไปแล้วมั้ง
ปุ่นน่ะลานจอดรถเขา
อืม
เนี่ยเขาแบบ เอาไว้รองรับอะ
เตรียมแล้วนะเตรียมรอ
เขาเตรียมไว้รองรับมากเลย
อืม อืมโอ้ยสมมุมนี้สวยนะ
สวยเลย ถ่ายรูปไปเถอะ
เฮ้ยหลวงพ่อพระ พ่อถ่ายจริงๆได้มา
ถ่ายรูป พาเดินมาถามหลวงพ่อยังไม่ได้เปิดใช่ไหม <laughs> เปิดให้เข้าชมยังคะว่าเนี่ยเปิดถามดิ
บอกว่าถามอยู่
เพิ่นน่าจะเปิด เพิ่นอาจจะว่าจะเปิดให้เขาชม
มีคนเขาไปถ่ายรูปอยู่ อืม
ปุ่นเขาเฮ็ดไว้รองรับนักท่องเที่ยวอย่างหลายเลย
อืม
ขึ้นไปจอดรถด้านบน
อืม
ใจข้างเทิงมีแม่ชีอยู่ เห็นแม่ชียืนอยู่
อืมเห็นอยู่ นี่มีคนถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ เส้นทางของหันว่าอะไรจะได้จอดรถตรงนี้ลงไปถ่าย
จอดได้เลยบ่แป๊บเดียวจอดแป๊บเดียว
ตรงทางเดินนะเดี๋ยวไปจอดตรงทางเดิน
เพิ่นบ่ให้กลับรถซื่อๆแต่เพิ่นบ่ได้ห้ามบ่ให้จอด
ไม่ได้หามาเพื่อจอดแป๊บเดียวค่ะ
จอดไว้นิดนึงจอดไว้นิดนึงเขาแล่ไปถ่ายรูปแป๊บนึง
ห้ามกลับรถบริเวณนี้
จอดตรงนี้แล้วจอดตรงนี้แล้ว ขออนุญาตนะคะ ขอมาถ่ายบริเวณหน่อย กรุณาถ่ายภาพด้วยความสำรวม
นี่ไงเขามาปฏิบัติธรรมใส่กระโปรงสีน้ำเงิน
อืม
ใส่เสื้อสี นี่เขาให้ถอดรองเท้าตรงนี้
อืม
ห้ามใส่รองเท้าขึ้นไป
อืม สวยงาม พาดูแต่ด้านนอกนะคะ ไม่ได้พาเข้าไปด้านใน ไม่กล้า ผู้น้อยไม่กล้าพาขึ้นไป แต่บริเวณแล้วดูกว้างสวยงามมากเลยค่ะ หืม ถ่ายรูปดิ โอ้ยกุนพูนลานจอดรถ กุน พูนน่ะลานจอดรถ เนี่ยคนเดินมาทางนี้ใกล้ใกล้ใกล้
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ไปแล้วนะ
ด้านนอกนะคะ ด้านในก็น่าจะขึ้นไปได้อยู่ สวยงามมาก เหมือนพวกอีแอบเลยนะ ก็มีญาติโยมเดินมา อันนั้นคือที่จอดรถนะคะ ที่จอดรถ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบ โอ้ชั้นวางรองเท้าอยู่บริเวณนี้นะคะ บุคคลต้องห้าม ห้ามใส่เสื้อกล้าม ห้ามใส่เสื้อรัดรูป ห้ามใส่เสื้อเปิดไหล่ ห้ามใส่เสื้อที่มองทะลุเอวลอยขาสั้นห้ามขึ้นไปนะคะ <laughs> ต้องแต่งกายสุภาพเท่านั้น
วัด วิววินไม่น่าจะใช่
ดูดิสวย วิวหลักล้าน โอ้ย ใครได้อยู่ตรงนี้คงจะมีความสุขเนาะ
เนาะ
เออดูสิ
หลังติดเขาเลยนะข้างหลังเป็นเขาข้างหน้าเป็น
เออ ข้างหน้าเป็นแม่น้ำเนี่ยเห็นนะ
น้ำคลอง
บรรยากาศดีดีข้างอีกด้านหนึ่งก็เป็นวัดสวยๆดูดิ
แล้ว นี่แล้วทางลงดูนี่ทางลงโคตรไอ้นี่เลย
โคตรวินเทจเลย
เนี่ย
เออ
ทางลง
คนมีตังค์แค่นั้น
ดูทางลง คงจะแพงอ่ะที่ตรงเนี้ย
ทางลงบ้านข้าเจ้า
ที่ บนเขาอะเนาะ
เออ
ต้น
ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้นะคะแถวนี้
ต้นสนเลยนะ ปลูกบ้านพักอะไรอะ เนาะ เหมือนแบบว่าไม่ใช่ไม่มีคนอยู่อะนะโต
ดูดิบรรยากาศ ถ้ามีเวลาหลายๆก็สิได้มีเวลาพาพี่น้องเขาไปชมแบบให้ทั่วเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยป้าทันก็ขอขอบพระคุณทุกการรับชมเลยนะคะ รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันด้วยนะคะ Thank you for watching. See you later. เฮ้งๆรวยๆปังๆทุกบ้านช่องนะคะ สวัสดีค่ะ